รีบอะไรกันนักกัน
อุ้ยอุ้มเหรอหน้า
อ้ายอุ้มสวยมาก
สวยอ่ะ
อุ้ยน่าจะใช้พ็อปได้เนาะอีดอก
นุ่มมาอยู่กลางโลก
ว่าจัดจะแน่เลย
ไหนก็ก้าว
อีก้า
มีคนเรียก
ง่วงเหรอ
ยังเราทุกปี
อุ้ยโทษ
เดี๋ยวปีหน้ากูจะจ้างคุณเป็นสายใหญ่ นี่ก่อน
อุ้ยขนลุก
เฮ้ยอุ้มมันยิ้ม
ปากกาชอบนะ ยืนเต็มเลยยืนเต็มเลย
อุ้ยฟิงอ่ะ
หย่องซื้อจังหวะกอง
ยอมร้อน
เลดอีโกนี่ว่ะ
ฟัง
พูดไป
เพียงดอกจากไหนด้วย โทรหา แล้วก็โทรหาแม่ว่า
ไปไหนอีดอกแน่นมาก
ขนลุก เนี่ยแขนแม่ง
ไม่ดู
โอ้ยดอก
หมดเลยเนาะ
แขน
กูไม่เคยแต่
มีรถ
กูไม่ได้มาหากูอยู่
มัน
กูไม่ไหวกูไหวก่อน
เป๊ะมากน้ำตาจะไหลอ่ะ
โอ้ยชนะน่ะ อย่างนะ เป๊ะอ่ะ เชื่อหรอก
ดูไม่เบื่อเลย
โอ้แต่ปีนี้เชียร์เราเสียดาย
นี่แหละคนเคยมาดูเลย
แน่น
แม่ดูหลีดเอกตัวเองอยู่แม่โคตรสวยเลย
ล็อกอีก
โคตรสวยเลย โอ้โคตรภูมิใจอ่ะ หลีดเอกมิ้นอ่ะ
ตึ๊บ
หาลม
สวยมากๆ
เนี่ยแต่จริงมันนิสัยเขาเก่านิสัยคนดี
โอ้มันร้อนมากแม่เดี๋ยวเราฟังรอฟังดูกันเด้อ
เขาใหญ่ได้
จะร้อนมากร้อนมาก
อะไรมึงนี่ก็
เหงื่อแตกบักเลย
กาก้า โอ้น่าสงสารเนาะร่มก็ไม่มี
เออลงไม่มี
มึงดำมีเรื่องกลัวอะไรวะมึงดู
เราลืมเอามาให้อ่ะ
กูดูรีบอยู่อีพวกนี้
ตอนนั้นมันใช่ลำวน
ไปจับนม
เม
เอาไหม
นางคิว
ไม่ไหนมา เอาแล้ว
เม
ดูไอ้ศิลปะ มาสิ
แต่คารวะต้องลงด้วยใช่
ต้อง
เขาไปเอาใครมาตีคะ
พี่เรา
โอ้ยคนตีโปงลางก็เลิศ
ที่เราอยู่
ไม่ได้ไม่อยู่ มีโทนี่
เจอพี่แผ่นแต่ว่าไม่ยืนอยู่ในแผ่น
นะเขาจะให้เล่นเปเปอร์ชูตเนาะ ยิงมันอ่ะ
โอ้อาศัยเขาตลอดเลย ถามเขาสักคำไหมอ่ะ
อยาก
อยากอยู่ด้วยไหม
ใช้ร่มมึงอ่ะ ใช้แฟนกูอ่ะ
โคตรหอม
น้องเรา น้องเรา
มันมีอันนี้ในเอวไม่น่าทำไม ไม่ใช่มึงอยู่โดนจับได้ไม่เหรอ มึงจะเรา
อย่าพูดอย่างนั้น ความตกใจ
ล็อกปัง
เขาไม่ได้อยากให้มึงไปอยู่ด้วยเลย
และเชียร์เราก็กลายเป็นผู้ชาย
เต็มที่มึงแต่มึงจะไปถึงกับจริงกายกับเขา
เสียงยังใหญ่เลย
เอาไม่ผิดนะ
โอ้ยขนลุก พี่เดี๋ยวขนลุก
เชียร์น่ารัก
ไอ้นิวออกไปไกล
หอมเลยอ่ะ เออหอมอ่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ รั้วพาสุด
งานนี้หายหอบ เพื่อนหนูเป็นหอบคนหนึ่ง เฮ้ยงานนี้หายหอบแล้วมัน
เติมเงินหน่อย เติมสองกระปุก เติมมา10 บาท เติมตอนนั้นมันเช้านี่นะ10 บาท เออมันเลย
โอ้ยได้อีอุ้มรถมาก ซื้อไหมเล่า ซื้อค่ะซื้อหน้า ซื้อหน้าก็
ถ้าแข่งอันนี้ยังไม่แข่งเชียร์ใช่ไหมตอนนี้ เชียร์เฉย
เออใช่ใช่อาจจะแข่งหลีดก่อน
ไอ้นิว
ถ้าหลีดเออถ้าเชียร์มันน่าจะ14 ทีม
อีแรก ทำไมนางเป็นสาวแท้
ใคร
อุ้ม
อีนิว
สุดฤทธิ์อะ
เสียงมันอ่ะ
นี่มันเต็มที่
เพิ่งรู้เหรอว่ามันสดิ้ง
จับคือก็ดี
ลูกดีไปเลย
<laughs> ดูหน้าปั้นอ่ะ
ไม่ต้อง เกือบแล้ว
ถ้าขยับมาอีกค่ะ
พี่ตาดึงเลย
เขาอยากโชว์กับไปเปลี่ยนถ้าไปแกไปคุณที่ไปเปลี่ยนของมึงกันละ ไม่อยากโชว์แบบ
โอ้ยเหี้ยบอกเพจเออ
หนูเอา
โอ้ยเชียร์อย่างเลิศ
มองไม่เห็นเชียร์เลย
10 10 10
มองไม่เห็นเชียร์เลย
ถอดมงให้เลยค่ะ